Travls
Yeah,
Ah, let's go.
Yeah.
We can see
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ป้าโมนาอยู่นี่นะคะ ป้าโมนาจะมา แกะ พัสดุนะคะ ช่วงนี้บ้านเราถนัดแบบนี้เนาะ บ้านป้าโมนาคือเราไปทำงานทั้งคู่นะคะ เป็นเวลาที่ทำงานทั้งคู่ เราไม่มีเวลาที่จะว่าจะไปเดินดูสินค้าที่เราจะไปหาซื้อหาอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยดูอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตบ้านป้าโมนาจะเป็นแบบนี้ วันนี้ป้าโมนาจะมาดูกล่องเล็กก่อนนะคะเนาะ กล่องเล็กก่อน เดี๋ยวจะดูในถุงนี้อีกนะคะ อันนี้กล่องเล็ก กล่องเล็ก ก็ซื้อมาจาก เล็กๆเหมือนกันนะ <laughs> แกะตรงนี้เลย แต่ครั้งนี้กล่องจะยุ่ยๆหน่อยนะคะ ด้านนี้เนาะจะยุ่ยๆหน่อยนึงเนาะ แต่ก็ ลองเปิดดูนะคะ เปิดด้านก้นเลยนะคะ ตอนแรกป้าโมนาเอามีดมากะว่าจะเอามีดเปิดนะคะ เขาแพ็คมาข้างในดีนะคะ แพ็คมาข้างใน มีกระดาษรองกันกระแทกนะคะ กระดาษรองกันกระแทกชิ้นที่หนึ่ง แล้วก็เราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของเราเลย ก็จะเป็น ครีมนะคะ เป็นครีมของป้าโมนาเองนะคะ ซื้อเองใช้เองนักเลงพอจ้ะ นะคะ จะเป็น night cream กับ day cream นะคะ ของป้าโมนาเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ ซื้อเองนักเลงพอ คือว่า ลุงเคยซื้อให้แล้วครั้งหนึ่ง ความที่เราละอายใจค่ะ ละอายใจว่าลุงเคยซื้อให้เราแล้วครั้งหนึ่ง แล้วเราเอาไปให้ลูก ตอนนี้เราก็เลยละอายใจ เพราะนั้นคือมันเหมือนมันเป็น น้ำหอมชิ้นแรกที่เขาซื้อให้เรา แต่ความที่เราก็คิดว่า เอ้ย มันเป็นน้ำหอมอย่างนี้เอาไปให้ลูกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ป้าโมนาก็เลยซื้อเองกล่องใหม่นะคะ เขาก็จะมีบิลมาให้เรานะคะ อันนี้บิล เขาก็จะบอกว่าสินค้ามี3ชิ้น แต่ในบิลเนี้ยเขาไม่บอกนะคะว่าราคาเท่าไหร่ เขาไม่บอก แต่เขาบอกแต่ว่ามีของมา3ชิ้นว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ เป็นชื่อของใคร เป็นอีเมลของใครนะคะ อันนี้คือ3ชิ้น แล้วป้าโมนาจะบอกว่า สินค้าที่ป้าโมนาใช้อ่ะป้าโมนาใช้วิชชี่ตัวนี้มาประมาณ จากปี14ใช้มา9ปีแล้วนะคะใช่ไหม2014นี่20 2023ไม่ใช่สิ20อะไร2023ใช้มา9ปีนะคะ ใช้มา9ปี แต่ก่อนป้าโมนาใช้ออกสีฟ้าแล้วก็สีออกจะ เทาๆนะคะ ตอนนี้ป้าโมนาก็คิดว่ามันน่าจะเป็น อายุป้าโมนาก็น่าจะใช้รุ่นนี้และอะไรเงี้ยป้าโมนาก็เลยซื้อรุ่นนี้มาใช้เนื้อครีมมันนิ่มมากนะคะนิ่มบางเบามากเลยนะคะป้าโมนาเลยซื้ออันนี้มาใช้เลยนะคะ คู่นี้เลยเป็น night cream กับ day cream นะคะ50 ml นะคะอ๋อป้าโมนาจะบอกอย่างหนึ่ง บ้านป้าโมนาชอบสั่งของออนไลน์เพราะว่าหนึ่งป้าโมนาไปดูใน shop มาแล้วนะคะ shop ก็ประมาณ400กว่าถ้าเราไปซื้อในร้านนะ400กว่าถ้าเรามาซื้อจากตรงเนี้ยประมาณ300หรือว่าไม่รู้ว่าชิ้นไหนประมาณ200กว่าไม่รู้ว่าชิ้นไหนประมาณ300กว่านะคะก็คือถูกกว่าที่เราซื้อหน้า shop อันนี้คือผ่านไปแล้วหนึ่งนะคะเนาะ ผ่านไปแล้วหนึ่งชิ้นที่สองอันนี้ป้าโมนาไม่รู้ว่าอะไร
Mm. Bare ryk.
โอเค มันมีรอยปะงี้
Ryk, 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 ryk.
ที่เลย
Ja.
มันมีขีดแดงๆเห็นไหมคะเราสามารถดึงได้เลย เราก็คิดว่าเรากลัวดึงผิดโอ้เห็นไหมเนาะบ้านเขาเนาะ พี่น้องสุดยอด <laughs> แล้วเปิดยังไงล่ะคะที่รัก
Ja.
ต้องดูเจ้าของเขา โอเค พอเห็นชื่อปั๊บก็จะรู้เลยของลุงไงอันนี้เป็นชื่อลุง <laughs> อันนี้เป็นชื่อป้าโมนาป้าโมนาก็เลยพอรู้แต่อันนี้เป็นชื่อลุง หม้อข้าวพี่น้อง หม้อข้าว700 วัตต์ 1.8 L นะคะ 1.8 ลิตรเนาะ220 ถึง 240 โวลต์นะคะเนาะมันจะมีในหม้อจะมีอะไรบ้างก็มีหม้อมีฝามีถ้วยมีที่ตักข้าวให้เรานะคะป้าโมนาก็จะต้องดูอีกว่ามันเป็นอะไรนะคะ ดูว่ามีจริงไหม เปิดดูเลยนะคะ
Blue.
นี่เขาก็มีคู่มือให้นะคะ มีคู่มือให้ มีฝาหม้อ <laughs> มีตัวหม้อ มีแก้ว มีทัพพีให้นะคะ มีแก้วตวงให้ แล้วก็มีทัพพี อันนี้คือหม้อ ตัวหม้อ โอเค หม้อหุงข้าว โอ้ยปีใหม่ฉันจะได้อะไรไหมนี่ ได้หม้อหุงข้าวมาแล้วพี่น้อง ไม่อดแน่นะคะ กินไม่อดแน่นะคะ เพราะว่าลุงซื้อหม้อหุงข้าว
Right.
นะคะ
Oh.
อ้าว ผ่านไปหม้อหุงข้าวนะคะ เนาะ ต่อไปก็เป็นในถุงนี้ มีใครทายถูกไหมว่าเป็นอะไรนะคะ โอ้โอ ได้ห้อย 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 หอมมากพี่น้อง แหนม น่าจะเปรี้ยวสุดๆแล้วนะคะเนี่ย แหนมค่ะ หอมมาก แหนมป้าโมนานะคะ ที่ป้าโมนาทำครบ2วันแล้วนะคะ เริ่มมีน้ำแล้วนะคะ หอมมาก แล้วครั้งนี้ถ้าแน่นๆอย่างเงี้ย แสดงว่าอร่อยนะคะ แน่นๆอย่างนี้แสดงว่าอร่อย อยากชิมเลยอะ ชิมเลยไหม เอากล้องมาใกล้ๆดีกว่า จะได้เห็น